สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการแวะชิมริมทางกับผมเฉลิมศักดิ์บุญคองรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปชิมอาหารทั่วทั้งจังหวัดอ่างทองถูกอร่อยนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนะครับคุณมนต์สุดาชำนิประสาทครับน้องสวัสดีครับเรียกพี่น้องนะครับพี่น้องผมอยากให้พี่น้องประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทองด้วยครับ
ก็สำหรับงานกาชาดและของดีเราต้องเรียกชื่องานเต็มๆนะคะ งานของดีอ่างทองและงานกาชาดประจำปี 2558
ครับ
ปีนี้เนี่ยเราจัดในธีมงานที่ว่าถวายในหลวงในเรื่องที่ว่า รอยแผ่นดินรอยพระบาทบนแผ่นดินถิ่นอ่างทองค่ะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าครั้งนี้พอเราเข้ามานะคะเราจะมีซุ้มนิทรรศการภาพถ่ายที่สมัยที่ท่านเสด็จมาจังหวัดอ่างทองว่ามาครั้งไหนบ้างมาทำอะไรบ้างแล้วก็ท่านทำอะไรให้จังหวัดอ่างทองไปบ้างไม่ว่าจะเป็นโครงการพระราชดำริต่างๆนานาค่ะ
ครับ ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเดี๋ยวจะไปเดินดูกันเนี่ยเรามีตลาดย้อนยุคด้วยตลาดของเราเนี่ยเป็นอาหารต่างๆที่แบบว่าบางทีก็ไม่มีที่อื่นนะคะอย่างเช่นขนมเกสรดอกลำเจียกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับงานกาชาดนี่งานของดีเมืองอ่างทองและงานกาชาดนี่มีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่วันที่ 6 มีนานะคะถึงวันที่ 15 มีนาค่ะ10 วัน 10 คืนนะคะอยากเชิญชวนมาเที่ยวกัน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในเลยครับว่ารายการแวะชิมริมทางจะพาท่านผู้ชมนี่ไปชิมอาหารอะไรมั่งเดี๋ยวตามผมมาเลยครับกับท่านนายกเหล่ากาชาดครับ
เชิญค่ะ ที่เราเตรียมมาวันนี้ อย่างอันนี้เป็น
ครับ อันนี้อะไรครับอันนี้
เก็บปากหม้อค่ะ
เกี๊ยวปากหม้อ มันมีไส้อะไรไหมครับเกี๊ยวปากหม้อ
ก็มีไส้ถั่วค่ะ
ไส้ถั่วไหนลองทำให้ผมดูสักอัน
ลองกินสักอันใครเอาไส้ขนมไปไหนไม่รู้
อ้าวอ้าวใครเอาไส้ขนมไปไหน
อันนี้ทำแต่แป้งไว้นะครับไส้ยังไม่พร้อม
ร้านยังไม่เสร็จอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่เสร็จ
นะครับยังไม่เสร็จ
มัวจัดพื้นที่อยู่ค่ะ
อ๋อลองทำสักอันหนึ่งพี่ นะครับ
ยังจัดพื้นที่
มีหมูด้วยป่ะครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ
มีเป็นไส้ถั่ว
ไส้ถั่ว
ไม่มีค่ะ ไส้ถั่วอย่างเดียว
ครับ
ขอเป่านิดนึง <chuckles> เพราะมันร้อน
อร่อยครับอร่อย ครับเดี๋ยวไปร้านต่อไปครับ อันนี้เป็นของโบราณป่ะครับท่านนายกครับ
ไม่โบราณมากค่ะแต่ว่าอร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ค่ะเด็กๆชอบค่ะ
อันนี้เป็น ขนมจีบอีกแล้ว ขนมจีบอันนี้เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
อ๋อสุกัญญาค่ะทำเองค่ะ
สุกัญญา อืม
ขนมจีนที่ทำเองใช่ไหมคะคือไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปมานะคะอาใช่
ทำเองค่ะ ทุกอย่างนี่ก็ทำเองนะคะ
ใหม่ๆหอมๆ
ทำเองหมด ใช่ไหมครับ
ชิมหน่อยไหมคะเรามีอาวุธมาส่วนตัวค่ะ
มีอาวุธแล้วครับมีอาวุธ
อ๋อได้เลยค่ะ
แล้วครับ
ต้องจิ้มอะไรไหมคะอันนี้
อ๋อไฟค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ มาเที่ยวนะครับงานของดีเมืองอ่างทองและงานกาชาดของน่าทานมากครับ
สงสัยเราจะอิ่มตั้งแต่ชิมแล้วนะคะเนี่ย
ร้อนร้อน
ร้อนใช่ไหมคะ แดงดูลูกใหญ่ อร่อยนะคะเนี่ยอร่อยมากเลย
ครับ เดินชิมอย่างเดียวครับท่านนายกเหล่ากาชาดอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ส้มตำค่ะ
ส้มตำ สารพัด
จ้ะ
อันนี้มียำมะม่วงด้วยยำมะม่วงเจ้านี้เขาแซ่บมากนะคะต้องขออนุญาตบอกก่อนแซ่บมากๆแต่ปกติหาทานยาก ขายอยู่ที่วัดอะไรนะคะเดี๋ยวปกติอะ
ไปวัดไอ้ขุนอินทร์
วัดขุนอินก็ไปนะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ไปขายที่นี่ ตลอด
ค่ะ
ครับผม นะครับร้านค้าในบริเวณนี้จะเป็นของร้านโอท็อปใช่ไหมครับท่านนายก
มีทั้ง OTOP แล้วก็เป็นของร้านในพื้นที่ค่ะค่ะบางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ขายประจำเขาขายเฉพาะเป็นงานก็มีค่ะ
อ๋อครับ ครับผมครับเดี๋ยวนายกพาชิมต่อครับ
ค่ะ
แล้วมื้อเช้า
เจ้าของร้านหายค่ะ
ครับเอาร้านนี้ครับ
มาแต่งตัวยังไม่เสร็จ
อ๋อ ครับร้านนี้ให้
ร้านนี้เป็นของทานเล่นๆนะคะเป็นพวกลาบยำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีหลายอย่างเลย
เป็นพี่ผมอยากให้พี่ทำเป็นนะครับท่านนายกไอหมูคก
ยำ
หมูตกคกครับ
หมูตกครก
หมูตกคกทำให้ท่านนายกเหล่ากาชาดชิมหน่อยอร่อยนะครับ ร้านนี้อร่อย พี่ขายอยู่ที่ไหนนะครับ แยกไฟแดงป่าโมกท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมแวะไปแถวแยกไฟแดงป่าโมกนะครับสามารถที่จะชิมได้ขึ้นชื่อคือ
หมูตกครก
หมูตกครก นะครับร้านนี้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ถ้าเข้ามาที่งานกาชาดก็ได้ทานทุกอย่างเลยนะคะใช่ไหมมาทานทุกอย่างได้เลย
ใช่ครับ 10 วันนะครับ6ถึง15 มีนาคมนะครับท่านผู้ชมครับท่านจะได้ชิมอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับรายการแวะชิมริมทางของเราก็พาท่านผู้ชมมาชิมก่อนเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่า
ค่ะ
ในงานของวันนี้ ถึง6ถึง15 มีนาคมนี้มีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวท่านนายกรอชิมหรือท่านนายกจะไปปรุงเองครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เขาน้องเขาทำอร่อยกว่ามาก
นะครับ อ๋อใช้มะนาวบีบเอง
เพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้ร้านอาหารบางแห่งชอบใช้มะนาวที่เป็นขวดๆอะค่ะบางทีมันก็มีกรดมะนาวมันไม่ใช่มะนาวจริงๆอืม
ครับใช่
ถึงมะนาวจะแพงเราก็สู้ใช่ไหมคะ
เคยขายถูกเลยลูกละ9 บาท เขาใส่
นายกชิมให้ดูนะครับแล้วให้ท่านนายกบอกว่า รสชาติเป็นยังไงมั่งแซ่บถูกปากหรือเปล่านะครับ
น้ำด้วยค่ะ
อืมอร่อยมากๆอร่อยจริงๆอร่อยมากๆเลย
สามรสนะคะสามรส
อย่างจริงใจอร่อยมากเลย ต้องเบิ้ล อร่อยมาก
ครับรับประกันจากท่านนายกเหล่ากาชาดครับท่านผู้ชมครับถ้าจะมาเที่ยวนะครับที่ ศูนย์อาหารของย้อนยุคนะครับที่สวนสุขภาพนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว อีกต่ออีกร้านครับท่านนายกนะครับ
โอเคค่ะ โอ้โฮ
ครับตรงนี้นะครับเป็นร้าน
สวัสดีค่ะแนะนำ
ขนมจีนหรือเปล่าครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อจุธารัตน์ค่ะ ร้าน บุษกรเต้าหู้นมสดค่ะครัวบุษกรค่ะ
อ๋อวันนี้มาขายอะไรมั่งครับพี่
มีปลาตะเพียนต้มเค็ม แกงพะแนงหมูกะปิคั่ว แกงมะขามเทศ แกงบอนเนื้อปลากายแท้ผัดฉ่าแล้วก็กระดูกหมูอ่อนผัดเผ็ดน้ำพริกมะขามอ่อนค่ะกับข้าวไทยโบราณค่ะ
เป็นกับข้าวไทยโบราณที่เดี๋ยวนี้เราหาทานยากอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็อย่างปลาของเราเนี่ยไม่ได้ใส่กำมะถันนะคะเราต้มจริงๆค่ะ
ครับ อืม
24 ชั่วโมงค่ะ
เพราะว่าบางร้านเดี๋ยวนี้ที่เราไปเจอเนี่ยเขาจะใส่กำมะถันค่อนข้างเยอะแต่ของเราเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะดินประสิวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วโอ้โฮพอกินมาทีนะรสชาติมันจะแบบแปลก
ต้ม 3 ชั่วโมงได้อะครับ แต่อันนี้ต้อง24 ชั่วโมงถึงจะได้อะครับ
ๆอืม
ครับ
ต้องใจเย็นๆเลยนะคะ
ก้างกลางเปื่อย
อา
ต้องวันกับคืนหนึ่งอะครับ
อืม
ใช้ปลาแม่น้ำเจ้าพระยา
ปัญหาก้างไม่มีใช่ไหมครับ
มีแต่ว่าเปื่อยครับ
เคี้ยวได้
อ๋อ
ค่ะ
มีแต่ว่ามีแต่ไม่
เคี้ยวได้แล้วแกงนี่ก็เป็นแกงโบราณทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวนี้หาทานไม่ได้เนาะ
ค่ะ
อืม
นี่เป็นแกงมะขามแช่แกงกับปลาย่างค่ะนี่เป็นแกงบอน
อ๋อแกงมะขามเทศ
ค่ะ
ปลาย่าง
ก็กระดูกหมูอ่อน
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวท่านนายกเชิญอันนี้ครับดูอันนี้หน่อยทุกร้านประชาสัมพันธ์กันทุกร้านครับวันนี้แวะรายการแวะจีนริมทาง
อ๋อร้านอันนี้นะคะสวัสดีค่ะอาโฆษณาตัวเองนิดหนึ่งไหมวันนี้เอาเลย
ครับพี่วันนี้มาขายอะไรบ้างครับ
ทองม้วนสดเฉาก๊วยแท้แล้วก็มีกล้วยกรอบ
อ๋ ทำเองหมดทุกอย่าง
จะบอกว่าทองม้วนสดเขาอร่อยมากขนาดทิ้งไว้จนเย็นแล้วยังอร่อยอยู่เลยค่ะไม่เหนียวแล้วก็แป้งนุ่มใช่ไหมนะคะ
ครับ10วันขายดีๆครับพี่ครับเดี๋ยวท่านนายกร้านนี้ครับ
อร่อยมาก อ้าวร้านนี้หายไปไหน
ร้านนี้ยัง
สวัสดีค่ะท่านคุณ
อันนี้อะไรเอ่ย
ขนมเบื้องยวนครับจาก
ครับขนมเบื้องยวนจากชิโยพี่แนะนำตัวเองหน่อย
ครับขนมเบื้องยวนครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
เหมรัตน์ครับ
ครับขายอะไรมั่งพี่
ขายขนมเบื้องยวนสูตรโบราณอย่างเดียวครับผม มาจากวัดชโยครับ
อร่อยที่สุดแล้วค่ะเจ้านี้
ครับนี่สูตรคุณแม่ครับ
อา
โบราณฮะ
อ๋อ
อร่อยมากค่ะ
สูตรโบราณครับสูตรโบราณอันนี้
อยากให้มาชิมกันชาวอ่างทองเองบางคนไม่ได้อยู่ไชโยอยู่อำเภออื่นเนี่ยอาจจะไม่เคยชิมนะคะถ้ามาเที่ยวงานนี้จะได้มาชิมด้วยนะคะ
10 วันนะครับตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่15มีนาคมครับท่านผู้ชมที่ยังชมรายการแวะชิมเดินทางอยู่มาได้ครับมีอาหารให้เยอะแยะให้ชิมนะครับ
ค่ะ โอ้ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงน่าทานที่สุดน่ะ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้าวเหนียวมะม่วง
นี่ค่ะพี่ไม่เอาช้อนเหรอ
พี่ที่ร้านขายอะไรมั่ง
กล้วย
ขายข้าวเหนียวมะม่วงกับ ขนมเทียนสลัดงาค่ะ
อ๋อเป็นไงพี่ขนมเทียนหน่อยครับเปิดดูได้ไหมเนี่ย
ขอแกะดูอันหนึ่งนะ
ได้ค่ะชิมได้เลยค่ะ
นะครับ
มันจะเป็นแบบว่า
ครับเดี๋ยวให้ท่านนายกชิม
อ่า เอาอีกแล้ว <chuckles>
ขนมโบราณนะคะ
เนี่ยค่ะมันจะเป็นใสๆนะคะแล้วก็มีงาเคลือบอย่างเงี้ยค่ะอร่อยค่ะ ให้พิธีกรลองชิมดูบ้างดีไหม
ชิมได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
ชิมทั้งลูกนะคะถึงจะอร่อย
ชิมทั้งลูกใช่ไหมครับ
ต้องชิมทั้งลูก
ค่ะเดี๋ยวไม่เจอ
คุณผู้ชมครับต้องชิมทั้งลูกนะครับแม่ค้าบอกถึงจะอร่อยเดี๋ยวผมชิมเลยนะครับ
อ้าปากกว้างๆค่ะ มันจะหอมได้กลิ่นงาด้วยใช่ไหมคะนะ
มาล้าง
แม่ค้าคน
ครับสวัสดีครับขายอะไรกันครับอันนี้ตรงนี้
ทอดมันค่ะ
ทอดมันนะครับแล้วมะม่วง
ใส่มะละกอค่ะ
มะละกอค่ะ
มะละกอค่ะ
เป็นสูตรโบราณของทางวิเศษชัยชาญนะคะ
อ๋อ
ทานกับ
ทอดมันจากวิเศษครับเนี้ย
ทอดมันค่ะ
มะละกอใช่ไหมคะ
ปลาค่ะปลาแท้
อ๋อปลาแท้
อ๋อ ใส่แป้งเยอะไหมคะ
ไม่ใส่แป้งค่ะ
นี่
ๆไม่ใส่แป้ง
บ้านเราเมืองปลานะคะเราต้องทานปลากันเยอะๆใช่ไหมคะนวดเองเลยไหมคะ
นวดเองค่ะพี่แจงทำเองค่ะ
ครับต้องตรงนี้ผมให้ท่านนายกชิม
ค่ะ ชิมด้วยกัน
ครับท่านนายกครับ
ไม่เป็นไร
ชิมเลยนะคะ
แม่ช้อยนางชิมเลยครับท่านนายก
<laughs>
นะครับ
สั่งน้ำให้ทาน
เป็นไงท่านนายก
น้ำสมุนไพรด้วยค่ะมีน้ำ
อ๋อมีน้ำสมุนไพรขายด้วย
เดี๋ยวน้ำให้ทานด้วย
นะครับ
จะบอกว่าที่ชอบเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเขาไม่ผสมแป้งเลยทุกครั้งที่ชิมจะแบบรู้สึกดีทุกครั้งอะ
ครับ
ปลาแน่นๆแล้วก็ผักนะใช่ไหมคะ อร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะ อืม
ครับผมขอบคุณมากครับคุณป้า
แถมคนขายสวยอีกต่างหาก
โอ้โหคนขายสวย
อ๋อสวัสดีค่ะขนมนี้นะคะที่จะบอกไว้ว่าที่อื่นไม่มีขายเพราะว่าขนมอันนี้ค่ะเราเรียกว่าขนมไข่ปลา
ขนมไทยโบราณ
ขนมไข่ปลาโบราณเนี่ยที่อื่นเนี่ยเขาจะไม่ทำนะคะอันนี้ทำไมเป็นสีเขียวเพราะเป็นใบเตยปกติเนี่ยจะเป็นสีเหลืองคือลูกตาลแต่ตอนนี้ลูกตาลมันไม่มีก็เลยเป็นใบเตยแทนนะคะ
ครับ ครับผม
ชิมหน่อยไหมคะสักคำหนึ่ง
ครับขอบคุณครับท่านนายก ผู้ชมครับสีเขียวนะครับนี่ขนมไข่ปลานะครับ
อร่อยหอม เป็นขนมโบราณค่ะจังหวัดอื่นจะไม่เคยเจอเลยนะคะ
นุ่มๆครับนุ่มๆเหมือน
ค่ะ
มัน อะไรบอกไม่ถูกครับมันนุ่มๆเคี้ยวง่ายนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปครับท่านผู้ชมครับอีกหลายร้าน
อืม ใช่ ค่ะ
ส้มตำ อ้าวเจ๊กบเป็นผู้ชายครับเจ๊กบ
โปรดสังเกตว่าทุกอย่างใส่ขวดเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะคะไม่ได้ว่าแบบว่ากองมาใช่ไหมคะของเราเนี่ยดูสุขอนามัยมะนาวนี่ก็คั้นนะคะมา
นะครับ
ปลาร้าเราก็สุก
ปลาร้าก็สุกใช่ค่ะ
ปลาร้าสุก
แล้วก็เคี่ยวแล้ว
ค่ะ
ผ่านหมด
นะคะเพราะฉะนั้นทุกอันเนี่ยทานแล้วไม่ต้องกลัวท้องเสียนะคะปกติร้านตรงไหนบอกนิดนึง
ครับผม
ที่วิเศษ
อ่า
ร้านอยู่ที่วิเศษนะครับ
ตรงหน้าเทศบาล
ครับร้านนี้ส้มตำเจ๊กบอยู่ที่วิเศษหน้าเทศบาลนะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็แวะชิมได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทางรายการแวะชิมริมทางจะไปถึงที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับทีนี้มาเป็นลูกชิ้นเมืองทองนะครับสวัสดีครับ
ลูกชิ้นเมืองทองเนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะเป็นของขึ้นชื่อโอท็อป5ดาวของจังหวัดอ่างทองด้วยแล้วเขาไม่ได้ดังแค่ในจังหวัดอ่างทองเขาไปโด่งดังคำว่าเมืองทองคือขายร้านอยู่ตรงเมืองทองธานีนะคะเขาไปโด่งดังไปขายถึงที่นู่นเลย
ครับผม อ๋อ
ค่ะ
ผลิตที่อ่างทองนะครับพี่
ไปขายในกรุงเทพค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่รู้จักแค่ในกรุงเทพในอ่างทองและในกรุงเทพเนี่ยเป็นที่นิยมมากค่ะ
ครับ เราเอาเงินเข้ามาบ้านเรา เนาะ
อร่อยมากๆค่ะเจ้านี้ค่ะ
ครับผม โอเคพี่ขอบคุณครับครับ อะไรท่านนายกแนะนำหน่อยครับ
มะยมเชื่อมค่ะอร่อยมากเลยแต่ว่าทานเยอะไม่ได้นะคะ
ครับผม
ทานเยอะแล้วอยากกินอีก <laughs> อยากกินอีก
<laughs> อยากกินอีก อันนี้เป็นขายเมี่ยงคำด้วย
เมี่ยงคำค่ะใช่ค่ะ
ครับเห็นเตาหนมครกมีหนมครกด้วยเหรอพี่
มีขนมครกสูตรโบราณด้วยนะคะ อันนี้จะอร่อยมากเลยนะคะ
ขายไงอ่ะ
อธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่าสูตรโบราณมันต่างกับสูตรปัจจุบันยังไง
สูตรโบราณนี่ของเรานี่ก็จะเป็นใช้กะทิสดนะคะในการผสมแล้วก็ใช้ต้นหอม ซึ่งว่าถ้าเกิดว่าเป็นของสมัยใหม่เนี่ยมันจะมีพืชข้าวโพดพืช ถั่วพืชอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเรานี่จะเป็นต้นหอมแล้วก็ไปใช้กะทิสดในการผสมแล้วสูตรของเรานี่จะอร่อยมากค่ะ
ครับให้เชิญชวนพี่น้องชาวอ่างทองที่ดูทางเคเบิลทีวีอยู่มา ชิมที่ร้านเราด้วย
ก็อยากจะเชิญชวนของพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองทุกท่านนะคะ มาชมย้อนยุคของเราและมากินอาหาร ซึ่งว่าจะเป็นของโบราณเราทุกอย่างเลยมีผัดไทยมีหอยทอด มีขนมครกสูตรโบราณด้วยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ตะไคร้
ตะไคร้ตะไคร้นี่ดีนะคะทานแล้วขับลม มีน้ำอะไรอีกคะน้องน้อง
น้ำอะไรเอ่ย
น้ำมันชัน
แล้วก็น้ำอะไรลูก
มะพร้าวแล้วก็
ต้องปิดชื่อแล้วล่ะ คนมาซื้อก็จะได้บอกถูกเนาะ
นะครับ
อันนี้ต้มเองใช่ไหมคะ ไม่ได้ซื้อของสำเร็จรูปมาทำเนาะ
ครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ทีนี้ของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งครับ
โอ้โห ใคร
ครับพี่น้องครับ
มาอ่างทองแล้วไม่ได้ชิมผัดไทยเนี่ยนะ จะต้องเสียใจมาก เพราะผัดไทยเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นผัดไทยเราจะผัดแห้ง
ครับ
สวัสดีค่ะคุณป้า ผัดไทยเราจะผัดแห้ง แล้วเราจะทานกับ ถ้าที่อื่นเนี่ยเขาจะทานกับบีบมะนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะของเราจะทานกับไม่เป็นมะม่วงสับก็เป็นมะเฟืองสับแล้วแต่
ครับ ครับ
เพราะมะเฟืองเนี่ยมันไม่มีทุกหน้า แต่หน้านี้มีมะม่วง ตอนนี้เป็นมะม่วงใช่ไหมคะคุณป้า อ๋อมีมะเฟืองแล้วเหรอคะ โอ้โห ดีจังเลยงั้นเดี๋ยวต้องมาชิม
อืม
ดีมากๆค่ะ
ปลูกเองป่ะป้ามะเฟือง อ๋อแล้วก็ปลูกเอง
แล้วของเราจะแห้งเห็นไหมคะแล้วทานกับมะเฟืองอร่อยมากเข้ากันเข้ากันค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวร้านต่อไปเลยครับท่านนายก อันนี้อะไร
หอมเชียวน่าทานมาก
มีครบเลยนะครับในงานนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้แค่คร่าวๆนะครับแค่ย้อนยุคนะครับ
นี่กำลังนึกเราเจอตั้งแต่โพธิ์ทอง
ฮะ
อะไรนะคะชัยโย
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้อะไรอีกนะ วิเศษใช่ไหมคะ
วิเศษครับ
เราเจอกับทุกอำเภอแล้วเนี่ย
ครับ
เรามาที่เดียวเนี่ยทานได้ทุกของทุกอำเภอเลยนะคะ ของอร่อยทุกอำเภอเลย โอ้โห ดีจริงๆ แค่มาศาลากลางที่เดียว
ใช่ครับผม
ได้ทำบุญด้วยนะคะ
ได้ทำบุญด้วยก็เห็นว่ามีอะไรที่งานกาชาดมีฉลากมีตัก
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเย็นเย็นเย็นวันนี้นะเริ่มตั้งแต่4
ใช่ไหมครับ
โมงเย็นนะคะ อยากให้เชิญชวนไปช่วยซื้อสลากกาชาดกันนะคะ
ครับผม
รางวัลใหญ่ของเราทุกคืนเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังมีจักรยานตู้เย็นทีวีเยอะแยะมากมายแค่20 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับผม
ได้ทำบุญด้วย เพราะเงินที่ท่านซื้อสลากกาชาดไปเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยเราก็เอามาช่วยคนในจังหวัดเราเท่านั้นเองค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยว อืมครับเอาร้านนี้นะครับในซุ้มของ
หอยทอดอร่อยที่สุดในประเทศไทย
ย้อนยุคนะครับ หอยทอดนะครับหอยทอดโพธิ์ทอง
ค่ะ ค่ะ
ครับแม่ค้า
เห็นไหมคะ มาครบทุกอำเภอแล้วเนี่ยเรา
ครับทั้ง7อำเภอของจังหวัดอ่างทอง
นะคะ อร่อยมากๆ
รายการแวะชิมริมทางวันนี้พาท่านผู้ชมมาครบทุกอำเภอครับ นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
หอย
หอยเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ขาดทุนเหรอพี่
ไม่ขาดค่ะแต่ได้น้อยหน่อย
ไม่ขาดได้น้อยหน่อย
อาศัยขายเยอะ
เราทำเพื่องานกาชาดใช่ไหมคะนะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ งานกาชาดถ้าที่อื่นเราก็จะใส่น้อยกว่านี้หน่อย
ค่ะ เราครบหมดทุกร้านแล้วค่ะค่ะ
ครบหมดทุกร้านแล้วนะครับ นี่อยากให้ท่านนายกฝากอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับงานของดีเมืองอ่างทองและงานกาชาดประจำปี 2558 เดี๋ยวให้นายกฝากด้วยครับ
ค่ะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวงานกาชาดกันค่ะ เพราะว่างานนี้นอกจากมาแล้วจะได้ซื้อของที่อยากซื้อได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยยังได้ทำบุญร่วมกันด้วยค่ะ ซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทำบุญกับเราเนี่ยเราก็จะกลับมาช่วยประชาชนและพี่น้องในพื้นที่ของเราเท่านั้นเองค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับรายการแวะชิมริมทางวันนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองครับคุณมนต์สุดาธรรมนิประสาทครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะที่ให้โอกาสนะคะ
ครับ และรายการแวะชิมริมทางต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพร้อมกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ